ของขวัญอาอรสรุปได้อะไรครับ กำลังหาคำจำกัดความอยู่ค่ะว่าจะพูดยังไงดีค่ะ เป็นสิ่งที่ถ้าอยากใช้ก็ใช้ได้ <laughs> เป็นสิ่งที่ได้อยากใช้ก็ใช้ได้แต่คิดว่าคงไม่ได้ใช้ เพราะว่าเขินนิดหน่อย เป็นสิ่งที่ถ้าใช้แล้วทุกคนจะไม่ได้เห็นค่ะ เพราะมันอยู่ข้างในค่ะ <laughs> ถึงได้ใช้ทุกคนก็จะไม่ได้เห็นแน่นอนว่าใช้ค่ะ แล้วก็เป็นสีที่แสบตามากค่ะ สีแดงค่ะทุกคน บอกได้ไม่เป็นไร <laughs> สีแดงค่ะ แล้วก็ สีอะไรพอละ ทุกคนน่าจะเดาได้แล้วมั้ง <laughs> สีแดง แต่ว่าน้ำหนึ่งได้สีชมพูหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดได้ลายเดียวกันเลยค่ะ แบบเดียวกัน ทรงเดียวกัน <laughs> แต่ว่าคนละสี ไอออน ไอบ้า <laughs> ตลก